สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นุ้ยจะมา unboxing น้ำหอมขวดแรกของปี 2024 หรือว่าขวดสุดท้ายของ 2023 นะคะ จริงๆ นุ้ยซื้อขวดนี้ตั้งแต่ปลายปีแต่ว่าเขา ship มาตอนต้นปีนี้นะคะ แล้วก็เลยอดใจจะรอแกะพร้อมกับเพื่อนๆ และกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่อยู่ใน Most Favorite ของปี 2023 ของนุ้ยด้วยค่ะ ชื่อว่ากลิ่น Paradisi ของ Jorum Studio นะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันค่ะ ให้ดูนิดนึงว่าตอนนี้อากาศที่วอชิงตันนะคะ ข้างนอกคือประมาณติด ข้างนอกเนี่ยติด-2หนาวมาก ก็จริงๆมีหิมะมา 2-3 วันละ แต่ว่าจริงๆเขาตกวันเดียวแต่ข้างนอกมันหนาวมาก มันก็เลยยังอยู่แบบนั้นนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามา unboxing กัน คือชอบมากที่เขา wrap มาด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยให้ดู นุ้ยสั่งมาจาก jorumstudio.com นะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้มีหลายกลิ่นที่หอมเลย ที่นุ้ยมีนะคะก็มีทั้ง Pony Boy แล้วก็ Gosseland นะคะ ใครชอบ rhubarb ก็มาอันนี้ ใครชอบดอกอะไรวะ มันรู้สึกมันจะมีกลิ่นทำนองดอก Elderflower แล้วก็มีเป็นความหวานของ กัญชา มันจะหวาน แต่ว่าอันนี้ทำกัญชาหวานกัญชาออกมาได้ดีนะ ไม่ได้รู้สึกเลี่ยนปกติ น้ำหอมกัญชาที่นุ้ยเคยลองมา มันจะหวานแบบเลี่ยนๆแปลกๆนุ้ยบอกไม่ถูกอ่ะ ซึ่งนุ้ยไม่ค่อยชอบแต่อันเนี้ยโอเค กินในทำนอง summer หมดเลยนะคะ สองอันนี้อุปการะคุณจากเบลเยียมน้องทอมต้องขอบคุณอีกแล้วนะคะ โอเค มาพูดถึงน้ำหอมอันนี้กัน เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย จริงๆกลิ่น Paradisi เนี่ยนุ้ยได้มา นุ้ยเคยลองมานานแล้วนะคะ เอ๊ะ ติดปะเนี่ย โอเค <laughs> งงว่ามันติดหรือเปล่า โอเคเอ้ยเขามาโอเค งั้นเดี๋ยวเปิดอย่างนี้แล้วกัน คือนุ้ยคิดว่าปกติเขาน่าจะไม่ได้ห่อมานะอ๋อลืมโชว์อันนี้สิ เขาก็ให้โปสการ์ดมาด้วยนะคะ จาก Jorum Studio เขียนว่า Dear พอดีนี่ใส่ชื่อสามีนะ แล้วก็ Happy Holidays อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก all the what อ่านไม่ออกอะลายมือ all the best year 2024 แล้วก็ทอมโจนอ๋อทีม Jorum โหลายมือมันก็ดูสวยดีนะแต่อ่านยากนะคะ โอเค อันนี้รู้สึกจะส่งมาจากอังกฤษ น้ำหอมเป็นแบรนด์ของ สวีเดนนะ ถ้านุ้ยจำไม่ผิดก็เนี่ย แต่ว่าสามารถซื้อที่เว็บไซต์ของอเมริกาก็มีนะคะ แล้วคิดว่าเขาน่าจะ ship ไปไทยด้วย ซึ่งถ้าเกิด first purchase อ่ะ หอไงอะ first purchase นะคะ สามารถ sign up แล้วก็ได้ลด 10% ด้วย แล้วถ้าเกิดซื้อเกิน 90 เหรียญก็ได้ฟรีชิปปิ้ง เพราะฉะนั้นราคาดี โอ้ ซองห่อสวยอะ่ะ ถ้าเห็นสีเขียวก็รู้แล้วนะว่ากลิ่นเขาเป็นทำนองไหนเนาะ โอเค อ๋อเขาน่าจะห่อให้เข้ากับสีกล่อง จึงสีกล่องสวยอะ่ะ สีเขียวสวย คือสังเกตเนี่ยสีสวยหมดเลย เดี๋ยวข้างในเป็นสีขาวใสนะคะ อันนี้จริงๆนี่เคยได้ sample มาจากน้องทอมนะคะ แล้วก็ลองไป รู้สึกได้มา2เวล แล้วชอบ ชอบมาก แล้วก็กะว่าจะซื้อแล้วก็ไม่ได้ซื้อสักทีนะคะ <laughs> เออมัวแต่ไปซื้อกลิ่นอื่นนะคะ ก็เลยอ่ะเพิ่งตำไปนะคะ เป็นการฉลองปีใหม่ให้ตัวเอง เอ้ยทำไมแกะยาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อ อันนี้อยู่ใน most favorite น้ำหอมปี 2023 ของนุ้ยนะคะสำหรับกลิ่นอื่นๆ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ เฮ้ย แกะยากอ่ะ ฉีกละ เฮียเก็บกล่องอ่ะ ก็โอเค ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ากลิ่นอื่นมีอะไรบ้างนะ ก็อย่าลืมไปดูคลิปตรงนี้ได้นะคะ ข้างในก็ไม่มีอะไร simple simple ขวดก็ใสๆธรรมดาค่ะ ไม่มีอะไร ค่อนข้างแบบเรียบง่ายนะคะ แล้วก็อ๋อโอเค แล้วนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อไปของนุ้ยโอ้โหแบบ เชื่อไหมว่าเวลายิ่งทำมานานเนี่ย มีความรู้สึกต้องการกำลังใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยังไงนะ เป็นกำลังใจให้พี่นุ้ยง่ายๆ โดยการกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ คนที่ดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ และกด subscribe ด้วย พี่นุ้ยจะได้ถึงแสนคนสักที <laughs> ไปมาเพิ่งรู้ตัวเองทำYouTube มาตั้งแต่ปี 2018 มัน 6 ปีแล้วนะ เออ แต่ปีที่แล้วอาจจะทำน้อยนิดนึง เพราะว่า เปลี่ยนงานใช่ป่ะ เปลี่ยนมาเกือบ 2 ปีแล้วล่ะ ปีนี้จะอ๋อปีกว่าละ แต่ว่ามันยุ่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เราต้องการกำลังใจด้วยนะ เออ เป็นกำลังใจกันหน่อย กดไลค์หน่อย กดแชร์ กดแชร์เนี่ยยิ่งแบบจะกราบเลย อ่ะ โอเค Paradisi นะคะ เป็น EDP 30 ml ขวดเล็ก ขวดเล็ก 30 ml เท่านั้นนะคะ เป็นกลิ่นเปิดมาด้วยกอว่าก็คือฝรั่งแล้วมี rhubarb มีอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ่ะ แล้วก็รู้สึกมีโน้ตของมอส มีโน้ตอะไรอ่ะ อ๋อ มี mushroom มีกลิ่นดินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออ แต่ mushroom เนี่ยก็จะกลิ่นออกดินดินเนาะ แล้วก็มีความเขียวๆ เอ้ยไม่ใช่ความเขียวเนี่ยมันมาจากโน้ตอื่นนะ แต่ mushroom เท่าที่เคยดมนึกว่ากลิ่นมันเหมือนดินอ่ะ แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวก่อนเรามาสเปรย์เลยแล้วกัน คือนึกหวังว่าที่เคย โอเค ที่เคยลองในเวลอะสังเกตป่ะบางทีเราซื้อน้ำหอมตัวอย่างมาหรือว่าลองในเวล ขวดเล็กๆอะบางทีกลิ่น อาจจะไม่เหมือนกับขวดเต็มเลยทีเดียวอะคือส่วนหนึ่งนี่คิดว่าในเวลนะมันอาจจะเนื่องจากมันแบบถูกสเปรย์ออกมามันมีการผสมออกซิเจนแล้วแล้วถ้าเก็บไว้นานบางทีก็อาจจะทำให้กลิ่นเพี้ยนซึ่งส่วนใหญ่จะกลิ่นเพี้ยนไปในทางที่ไม่ดีนะ แต่บางทีมันก็ดีก็มีนะคือนุ้ยอะหวังว่าอยากให้มันกลิ่นเหมือนในเวล เมื่อกี้นี้สเปรย์แรกนุ้ยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับ อะไรวะ มันมีความเป็นไทยๆที่ออกแนวแบบ ตอนนี้คือมันจางลงละมันกลิ่นเหมือนกับ พิมเสนไทยเหรอที่มันจะแบบเย็นๆหน่อยนึงเงี้ยแล้วก็ออกไม้ๆแห้งๆนิดนึงแต่ตอนนี้มันหายไปละแล้วจะกลายเป็นกลิ่นฝรั่งที่ชัดขึ้นส่วนหนึ่งที่นุ้ยชอบกลิ่นนี้เพราะว่ามันมีกลิ่นฝรั่งที่ชัดเจนนุ้ยก็เลยแบบชอบมากเนี่ย top note ก็คือจะมีความเปรี้ยวหวาน แล้วก็เขียวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบกลิ่นเขียวก็น่าจะชอบแต่ว่าจะสำหรับนุ้ยนะถ้าไปอ่านใน Fragrantica หลายคนจะบอกว่าเขียวเหมือน grass เพิ่งถูกตัดซึ่งนุ้ยไม่รู้สึกว่ามันเขียวแบบ grass ขนาดนั้นมันเขียวเหมือนกับฝรั่งสุกมากกว่านะคะซึ่งถ้าอันที่กลิ่นเขียวเหมือน หญ้าเพิ่งตัดเนี่ยน่าจะเป็น อะไรนะ White Fig and Cassis ของ Jo Malone นะจะเขียวกว่าคือจะเป็นเขียวที่ทนองใสๆค่ะแต่นี้จะเป็นเขียวออกแนว fruity นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครเบื่อกลิ่นพวก citrus แบบคือจริงๆนุ้ยชอบ citrus แต่ว่าหลังๆก็เริ่มเบื่อเนอะเพราะว่าเริ่มมีเยอะก็แอบเบื่อ แต่นุ้ยว่ากลิ่น citrus เขียวออกแนว woody หน่อยๆของอันเนี้ยนุ้ยว่ามันทำให้ไม่เบื่อคือมันไม่ใช่เปรี้ยว citrus นะมันจะเป็นเปรี้ยวในทำนอง fruity แบบอื่นอ่ะซึ่งรู้สึกว่ามันก็ แบบไม่ได้ซ้ำมันไม่ซ้ำใครดีค่ะเดี๋ยวมารอ15นาทีแล้วดูซิว่ากลิ่นเขาจะเป็นไงอ๋อนี่สเปรย์บนเสื้อผ้านะคะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เพี้ยนด้วยอ่ะเพราะว่านึกว่ามันเป็นการลองที่อาจจะ neutral มากกว่าที่นุ้ยมาลองบนผิวด้วย เพราะว่าบนผิวบางทีปฏิกิริยาเคมีไม่เหมือนกันแล้วหลังๆเนี่ยนุ้ยแทบจะไม่ฉีดน้ำหอมบนผิวเลยยกเว้นตอนนอนที่อาจจะฉีดลงผิวนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เวลาไปข้างนอกเที่ยวอะไรเงี้ยนุ้ยจะฉีดลงเสื้อผ้าเลยค่ะโดยเฉพาะที่ ช่วงหน้าหนาวอย่างแบบตอนนี้หน้าหนาวการที่ฉีดลงบนตัวเนี่ยนุ้ยว่าแทบจะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเนื่องจากเราต้อง layer เสื้อผ้าเยอะแยะอย่างวันนี้ก็ layer 2ชั้นอยู่บ้านนะคะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ากลิ่นเขาจะเปลี่ยนแปลงไหมนะ
กลับมาแล้ว15นาที มาดมกันกลิ่นเหมือนเดิมเลย
<laughs> นะคะคือจริงๆกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง linear ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีแค่สเปรย์แรกที่นุ้ยบอกว่าอยู่ดีคล้ายๆกลิ่นพิมเสนเย็นๆไม้ๆแห้งๆใสๆ โผล่ขึ้นมาแวบหนึ่งแล้วต่อจากนั้นมันก็จะกลายเป็นกลิ่นฝรั่งนวลนวลนวลหวานหวานๆค่อนข้างหวานมากเลยนะนุ้ยรู้สึกว่าหวานกว่าตอนที่นุ้ยลองในเวลนะคะ แล้วก็รู้สึกจะนวลนัวกว่า ไม่ใช่นัวกว่าเดนวลกว่า มันมีความแบบทึบกว่า ตอนนี้ลองในเวลรู้สึกว่ากลิ่นใสกว่านี้ แต่ว่านุ้ยก็ยังชอบอยู่นะคะ เพราะนุ้ยชอบแบบกลิ่นออกแนวฝรั่ง ทีนี้สำหรับคนที่ชอบ layer นะคะ สามารถ layer ได้ เดี๋ยววันนี้เรามาลอง layer กัน คือนุ้ยแค่คิดๆอยู่ในใจเฉยๆนะ นุ้ยยังไม่เคยลอง เพราะว่าเพิ่ง unboxing มาพร้อมกับเพื่อนๆเลย แล้วตอนนุ้ยลองในเวลเนี่ย นุ้ยก็ฉีดเขาเดี่ยวๆ เพราะตอนนี้กะว่าจะทำอะไรนะ กะว่าจะ ทำ คลิปแต่ก็ไม่ได้ทำและใช้จนหมดเพราะชอบมาก เหมือนกับแบบเฮ้ยใช้เสร็จแล้วชอบหยุดหยุดลองไม่ได้ แล้วทีนี้พอจะทำคลิปไม่มีให้ลองแล้วก็เลยไม่ได้ทำนะคะอ่ะ anyway เดี๋ยวเรามาลอง layer เขากัน เอาเป็น layer ในธีมของแต่ละ ฤดูกาลดีไหมจะได้ง่ายๆเนาะโอเค ตอนนี้นุ้ยขอเริ่มด้วย winter ก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้เป็น winter ของที่วอชิงตันเนาะซึ่งกลิ่นเนี้ยมันถ้าใช้เดี่ยวๆอ่ะนุ้ยรู้สึกว่าเหมาะกับ summer มากกว่า จริงๆ น้ำหอมอยากใช้ตอนไหนก็ใช้ไปนะ แต่บางคนเขาชอบมีธีมไง เออ ซึ่งเวลา เดี๋ยวนี้นุ้ย layer น้ำหอมเนี่ยนุ้ยก็ layer ตามธีมอุณหภูมิ การแต่งตัว แล้วก็ ฤดูกาลไปด้วย เพราะฉะนั้นพอ winter เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงความอบอุ่นใช่แล้วก็นึกถึงธีมก่อน นี่เป็นไอเดียนุ้ยนะ ถูกผิดไม่รู้ นุ้ยก็จะนึกถึงกลิ่นอุ่นๆก่อน อาจจะเป็นวานิลา amber หรือว่าไม้ก็ยังได้นะ เพราะไม้นึกว่าไม้จริงๆเราได้ทุกฤดูกาลแหละ แต่ส่วนใหญ่พอหน้าหนาวก็จะนึกถึงแบบกลิ่นอุ่นๆวานิลา amber อะไรประมาณนี้เราก็หากลิ่นทำนองวานิลา amber มาก็ได้นี่จะพยายามหากลิ่นที่น่าจะหาได้ไม่ยากที่เมืองไทยเนาะก็มีกลิ่นJo Malone เนี่ย
อยู่ไหนอะ อะไรเนื่องจากไม่ได้เตรียมMyhrr and Tonka อะไรเงี้ยอยู่ไหนอะไหนอะ
Myrrh and Tonka อ่ะอันนี้ Myrrh and Tonka ทีเนี้ยถ้าในไอเดียนุ้ยนะนุ้ยความรู้สึกว่า ถ้านุ้ยจะฉีดนะ เนื่องจากกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ชัดนะ ปกติกลิ่นที่ออกแนวแบบเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ยมักจะไม่ค่อยชัด แต่ทุกตัวของ Jo Malone มี Jo Malone เท่าที่นุ้ยลองมาทั้ง 3 ตัวของ Jorum Studio เนี่ย เป็นกลิ่นสดใสที่ชัดหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง แล้วทีนี้เราอาจจะต้องคิดว่าเราอยากให้กลิ่นไหนเนี่ยโดดเด่นออกมาเนาะ ส่วนใหญ่กลิ่นโทนวานิลาหรือว่ากลิ่นอุ่นๆเนี่ย ในความรู้สึกนุ้ยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอยู่ใน base มากกว่า เดี๋ยวนี้เวลานุ้ยสเปรย์นะคะนุ้ยจะสเปรย์คนละจุดเลยเมื่อกี้นี้นุ้ยสเปรย์ Jorum ตรงนี้ใช่ป่ะนุ้ยก็จะสเปรย์นี้ใกล้ๆละกันเพื่อที่จะได้รู้ว่ากลิ่นมันเข้ากันไหมแต่นุ้ยว่ามันเข้ากันอยู่แล้วแหละมัน นะคะ เข้ากันก็คือจะทำให้กลิ่นเนี้ยอบอุ่นมากขึ้นเพราะ Myrrh and Tonka จะเป็นกลิ่นในทำนองแบบวานิลาอุ่นๆมีความเป็นไม้ myrrh เครื่องเทศเบาๆกลิ่นมุละมุนตุ้นมากอ่ะพอเพิ่มความสดใสของกลิ่นฝรั่งเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้กลิ่นดู bright มากขึ้นนะคะนั่นคือหนึ่งไอเดียหรือว่าอาจจะเป็นกลิ่นไม้ก็ได้นะไม้จริงๆแล้วแบบจะฤดูไหนก็ได้เดี๋ยวก่อนพยายามเอ้ยกลัวเก๊ะหักจัง ไม้เนี่ยอันที่หาได้ไม่ยากนะที่ไทยอ่ะเพราะว่าอันนี้จริงๆก็ไปลองมาที่ไทยนะคะ ของ <coughs> Aesop นะคะ Tacit ก็ได้ Tacit ก็เป็นกลิ่นไม้ไม้เครื่องเทศเนาะหรือว่ากลิ่นที่ดังๆของเขาไอ้ Holly ก็ได้อะค่ะ
แบบนี้นะ เกือบจะพูดคำไม่สุภาพแล้ว ไม่ใช่
นี่ก็ได้เหมือนกันอ่ะ เพราะกลิ่น Aesop มันจะเป็นกลิ่นในทำนองไม้กับเครื่องเทศต่างๆอันนี้คือมาคาเรชนะคะจะเป็นกลิ่น ไม้เครื่องเทศแล้วก็บวกกับคาร์ดามอม
เอ้านี่เนี่ย นี่ไม่ติดได้นี่ โอเคติดได้ละ โอ้ย พี่นุ้ยมีตู้นะนี่พี่นุ้ยอยากเก็บในตู้อะนึกว่าเก็บในตู้แล้ว
เอ๊ะทุกอย่างอ่ะเจอแล้ว Holly Holly จะสเปรย์3อันก็ยังได้นะนี่ว่าไม่เพราะว่าอันนี้วานิลาอันนี้ความสดชื่นอันนี้ไม้นี่ว่ามันเข้ากันอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่กล้าพอก็อ่ะฉีดนี้ก่อนก็ได้ ก็แค่2กลิ่นก่อนก็ได้ค่ะอันนี้ Holly นะคะกลิ่นไม้อาจจะมีเครื่องเทศบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม้จะเด่นกว่า ของ Aesop หอมมาก มาละไม้เหมือนไม้ถูกใสเลยต่อจากนั้นเราจะต่อด้วย Jorum Studio อาจจะข้างๆกันเนอะนุ้ยไม่อยากทับอ่ะนุ้ยไม่ช่วยชอบทับแล้วเดี๋ยวนี้ แค่แบบ เดี๋ยววันนี้อาจจะมึนได้
เด่นมาก เด่นมากอ่ะ
โอเคมาละ พอ mix กันแล้วหอมมากคือนุ้ยชอบเขา mix กับ Holly มากกว่ากับ Myrrh and Tonka ซะอีก เพราะนึกว่าเนื่องจากกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ชัดเจนมากเพราะฉะนั้นต้องหาอะไรที่จะมา layer ด้วยที่ค่อนข้างชัดเจนอีกอย่างหนึ่งเวลาเรานึกถึงการ layer ค่ะเราต้องรู้จักน้ำหอมแล้วด้วยว่าน้ำหอมที่เราจะมา layer เนี่ยมีความชัดเจนต่างมากกันแค่ไหน ถ้ามันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนี่ย ก็เอามาสเปรย์ใกล้ๆตัวก็ได้ อันนี้เพื่อตัวเองจะได้กลิ่นนะ แล้วก็อย่าไปสเปรย์ทับที่เดียวกัน โดยเฉพาะกับกลิ่นที่อ่อนๆ เพราะว่าไอ้กลิ่นที่ชัดเจนเนี่ย มันจะกลบกลิ่นอ่อนหมด แล้วเราก็อาจจะในการอัตราส่วนในการสเปรย์อาจจะไม่เท่ากัน กลิ่นที่ชัดเจนกว่าอาจจะสเปรย์น้อยหน่อย ถ้ากลิ่นที่ไม่ค่อยชัดเจนเราก็สเปรย์ให้มากหน่อยก็ได้นะคะอ่ะพอหลังจาก winter เนี่ยมันจะเป็นช่วงฤดูสปริงก็คือช่วงฤดูดอกใบไม้ไม่ใช่ สปริงคือใบไม้ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ฤดูดอกไม้บานเหรอฤดูดอกไม้บาน เพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายๆเลยก็คิดถึงกลิ่นที่เป็นดอกไม้นะคะเยอะแยะเลยกลิ่นดอกไม้เนาะถ้าจะเอาจริงๆอันเนี้ยมันก็ เดี๋ยวกันนะ Tuberose Noir ก็ได้นะคะของอันนี้ของ Zara Zara ที่นี่ก็ยังมีอยู่นะ นี่เป็น Zara ร่วมกับ Jo Malone มีทำคลิปเอาไว้นะ ถูกและดีคอลเลกชันนี้ของ Zara ร่วมมือกับ Jo Malone เนี่ยเป็นคอลเลกชันแรก แล้วนุ้ยก็ยังรู้สึกว่านุ้ยชอบคอลเลกชันนี้มากที่สุดมากกว่าอันใหม่ ๆ ที่เขาออกมา อันใหม่ ๆ ที่เขาออกมานุ้ยรู้สึกว่ามันก็แบบเขาพยายามทำให้มัน sophisticate มากขึ้นน่ะ แต่อันเนี้ยมันจะ simple ดีแล้วมา layer ง่ายดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นดอก tuberose นะคะ ถ้าเกิดใครชอบ อ๋อ คล้ายๆ Gucci Guilty ดิ เอ้ไม่ใช่กุชชี่อะไรนะ ที่กลิ่นดอกไม้ที่คนเขาฮิตๆกันอ่ะ ไม่เอาดีกว่า คือส่วน
ไม่ค่อยชอบ tuberose มากเท่าไหร่ก่อนมีอะไรบ้างอ่ะอ๋อเฟอร์ไม่เอาอันนี้กลิ่นส้มจะเอาอันไหนล่ะ
อ๋อ Fleur de Patchouli เออ นี้ที่กลิ่นคล้าย Chanel ตัวหนึ่งนะคะ อ่ะ ที
นี้อันเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้กลิ่นจะเบากว่านี้แน่นอน อยากจะมีการฉีดครึ่งสเปรย์จัง ทำไงดีอะ งั้นก็เดี๋ยวก่อนนะ ฉีดอันนี้เบาๆก่อน โหเบาไม่ได้เลยอะ ความจริงนะ ถ้าจะให้ชนะนะ ต้องเอากลิ่นดอกไม้ที่ชัดๆอะ กลิ่นดอกไม้ที่ชัดหน่อยนะ ที่ตอนนี้นุ้ยนึกออกนะ คือนุ้ยไม่อยากเอา Delina มันจะโหดไป อาจจะเป็นของ Jo Malone ก็ได้ค่ะ ง่ายดี Orange Blossom ก็ได้เนาะ อันนี้นึกว่ามันจะสู้ไม่ได้อ่ะ
Orange Blossom อยู่ไหนอะเดี๋ยวก่อนนะคลิปนี้ออกไปนิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่รู้อยู่ไหน Orange
Blossom ได้ละ <laughs> ตายละ เหลือแบบก้นขวดเหลืองอ่อยฮะ โอเค <coughs> Orange Blossom น่าจะพอไหว เอาสองสเปรย์เดี๋ยว อุ๊ย ไม่ค่อยโดนเอา อุ้ยดีมาก <laughs> ดีมาก อันนี้เข้ากันมาก เนื่องจากนี้ว่ามันอาจจะมีแบบ มีความใกล้เคียงกันบางส่วนมีตัวเชื่อมอะคือเพราะอันนี้มันจะมีความเป็นส้มๆแต่มีดอกไม้ชัดเจนใช่ไหมเป็นดอกส้ม ก็คือเหมือนกับดอกไม้สีขาวผสมส้มง่ายๆแล้วอันนี้มันจะเป็นกลิ่นfresh อะ fresh ในทำนอง citrus ที่ มันก็ไม่เชิง citrus นะมันออกเปรี้ยวๆผลไม้อะง่ายๆเรียก citrus ไปเลยก็ได้ นี่ว่ามันเลยเชื่อมกันแล้วมันทำให้ดีอ่ะ บวกกับความเป็นดอกไม้สีขาวมันก็จะมาตัดกับความอันนี้มันอาจจะมีความ sharp นิดนึงใช่ป่ะมันเชื่อมทำให้ละมุนขึ้นน่ะ นะ มันดีนี่ อ่ะ ก็หากลิ่นดอกไม้อะไรก็ได้นะคะมาเชื่อมกันนะเพื่อทำให้หอมมากขึ้นนะคะแล้วก็ แถมนิดนึงละกันถ้าเกิดสมมติงานตอนกลางคืนใช่เรามีกลิ่นอะไรที่ออกแนวกลางคืนอย่างเงี้ย ที่มีความเป็นหนังเป็นไอริสก็เอามา mix กับตัวนี้ก็ได้ให้อันนี้อาจจะฉีดตัวที่หนักๆที่แบบมีความหรูหราเยอะหน่อยนึงแล้วค่อย top ด้วยอันนี้นะคะอันนี้นี่ขอไม่ฉีดละกันเพราะเดี๋ยวจะ ไม่ <coughs> มีที่จะฉีดละพอสปริงเสร็จก็จะ summer คราวนี้ summer ง่ายอันนี้ตัวเดียวมันก็ summer แล้วทีนี้ถ้าเราอยาก summer เพิ่มขึ้นอีกนะคะแล้วก็ฉีดกลิ่น citrus หรือว่าจะแม่ฉีดกลิ่น ผลไม้เพิ่มเข้าไปก็ได้นะคะกลิ่นผลไม้เนี่ยโหยนุ้ยมีเยอะแยะเลยที่เป็น citrus นะคะ <coughs> อ่ะอันนี้ของ Atelier Cologne ลืมชื่อกลิ่นแล้วอะ
อันนี้ชื่ออะไรวะ California something ปะอยู่ไหนอะ Atelier Cologne ชื่อกลิ่นอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่เขียนมา
อ๋อ Pacific Lime โอเคเข้ากันแน่นอนค่อนข้างมั่นใจ อ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน <coughs> พูดไปพูดมาทำไมเสียงจะหายอ่ะ
อืม อันนี้ Pacific Lime รู้สึกจะเป็น
กลิ่น citrus แล้วก็มีพวกผลไม้พวก จำไม่ได้แล้วอะ
โคตรหวานอะ นี่ว่านี่จะหมดแล้ว
Pacific Lime เนี่ยกลิ่นเหมือนกับพวกมีเหมือนเบอร์รี่อ่ะ มะนาวถ้าจำไม่ผิดเขาจะมีมะพร้าวด้วยนะแต่ตอนนี้เนื่องจากพอฉีดผสมกันแล้วอันนี้กลิ่นแรงอ่ะอาจจะค่อนข้างกลบอันเนี้ย
โอ้โห ตกอีกรอบแต่ก่อนสองอันนี้ว่า
คือมันได้นะแต่หนูยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะแต่ทีนี้ไม่มีที่ฉีดแล้วหนูอยากให้มัน bright กว่านี้ นี่ว่าน่าจะเป็นอันนี้น่าจะดีกว่า เพราะว่านี้มันเป็นหวานเหมือนหวานผลไม้ที่แบบออกแนวเบอร์รี่ที่แบบหวานเจี๊ยบๆไม่ค่อย ไม่ bright เท่าไหร่อ่ะหนูอยากให้ bright กว่านี้ เสียงฉันหายไปไหนเนี่ย โอเค น่าจะเป็นอันนี้น่าจะดีกว่านะ ชื่อว่าอะไรเอ่ย Pomelo Paradise ใช่ โอ้ยเราจะฉีดตรงไหนอะถ้า Pomelo Paradise นะ หรือว่าจะฉีดอันนี้ก็ได้ อันนี้ยิ่งถูกเขาใหญ่เลย Vetiver Pamplemousse ก็คือกลิ่นส้มโอ ไม้ แต่ว่าส้มโอจะชัดเจนกว่านะคะ ถ้าอันนี้มันแพงไปก็อันนี้ก็ได้หรือว่าอันเนี้ยทำออกมาคุณภาพดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มความ bright แน่นอนนึกรู้ว่าเข้ากันแน่ว้ายเจ้าแม่ร่วงว้า โอเค จะฉีดดีไหมอะ summer ขาดสปริงขาดสปริงก่อน อยากฉีดอะเดี๋ยวก่อน แป๊บนึง จะฉีดไหนวะโหออนและหมอนผู้ช่วย เพราะว่า มา เสียงหาย อันนี้มันอยู่นี้เนาะ นี่ว่านี้ต้องสองอะถึงจะสู้ไหวอะเพราะว่าของ Jorum เขาเป็น EDP แล้วชัดมากอะอันนี้จริงๆก็ EDP แต่ว่ามันก็ <laughs> นี่ว่ามันไม่ได้ EDP มันอาจจะมีหัวน้ำหอมไม่ได้เยอะขนาดนั้น เดี๋ยวก่อน ต้องรอแป๊บนึงให้เขา mix กันอะตอนนี้มันยังไม่ค่อยยังไม่นั่นอะคือเหมือนกันมันยังเป็น ดมจุดนี้ <laughs> เป็นไอJorum Studio อันนี้เป็น Pomelo มันยังไม่ mix กันอะ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ก็ยังไม่ได้แฮะแปลกใจมาก ยังไม่ได้ยังไม่ได้ Vetiver สู้ไม่ได้ ทับเลย แป๊บหนึ่ง อันนี้ทับเลย
น่าจะได้ อันนี้
อันนี้ได้ อันนี้ชอบ อันนี้กับอันนี้ แต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้เริ่มจมูกบอดนิดนึงนะคะนึกว่าอ่ะโอเค อันนี้กับอันนี้ work นะคะ เนื่องจากอันนี้แรงมากพอกลิ่น citrus ที่ไม่แรงพอมันจะทำให้เหมือนกับ ถูกกลบไปจนไม่ใช่ว่ามันไม่เข้ากันนะ มันเข้ากันจนไม่รู้สึกว่าจะฉีดทำไมทำนองนั้นมากกว่าเนาะอ่ะพอมา summer แล้วหน้าสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่หน้าสุดท้าย สุดท้ายก็คือ fall autumn นะคะ autumn นี่ว่าอารมณ์ก็คล้ายๆกับ winter นั่นแหละ ก็ออกแนวอบอุ่นอบอุ่น แล้วก็จะนึกถึงกลิ่นไม้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอันที่นึกเอ่ยมาแล้วก็ได้เนอะเป็นไม้เครื่องเทศอะไรเงี้ย หรือว่าจะเป็นกลิ่นแนว amber vanilla อะไรก็ได้ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวก่อน และก็อาจจะเป็นนี่ เดี๋ยวก่อนนะ โออน นี่ Iris 39 กลิ่นโปรดแต่ไม่แน่ใจจะสู้นี้ คือเนี้ยนึกว่าต้องครึ่งสเปรย์อ่ะ Iris 39 เขาก็ไม่ใช่เป็นกลิ่นที่แรงมากนะ แต่ว่าก็ชัดแล้วก็มันค่อนข้างสบายรู้สึกว่าเป็นกลิ่นไอริสไม้ที่ค่อนข้างสบายแล้วฉีดในเมืองไทยรู้สึกว่าสดชื่นพร้อมกับความหรูหรา โอเค งั้นเดี๋ยวเราฉีดตรงคุณหมอนแล้วกัน คุณหมอน เฮ้ย ความจริงต้องฉีดอันนี้ก่อน คือสเปรย์เขาไม่ได้แบบดีขนาดนั้นที่จะ control ให้เหลือครึ่งสเปรย์ได้ ถ้าเปิดเป็นขวดสเปรย์ของหลุยส์วิตตองอ่ะดีมาก คือสามารถ control แบบครึ่งหนึ่งได้อ่ะ แต่อันนี้แบบกดแล้วมันไม่ได้อ่ะ
คือมันเต็มๆได้อย่างเดียวเพราะฉะนั้น เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยผมก็ขึ้นมาโคตรแรงอ่ะ เนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่านี้สู้ได้ เข้ากันเข้ากันนะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ หรือว่าจะไปงานหรูๆ แล้วอยากจะเพิ่มความเหมือนกับ สดใสนี่ว่าก็เอาไอริสผสมกับอันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆ ฝาขวดหายไปไหน
ฝาขวด
งง ฝาขวดหาย <laughs> อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆนะคะ ในการ layer ของนุ้ยถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าถ้าเกิดใครมีไอเดียในการ layer น้ำหอมก็ลองเล่าสู่กันฟังได้นะนุ้ยว่า layer น้ำหอมนี่เป็นอะไรที่แบบสนุกมากในการใช้น้ำหอมเนาะหรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีไอ้ Paradisi เนี่ยก็เอากลิ่น citrus อันอื่นหรือกลิ่นสดใสสดชื่นอื่นในการ layer ก็ได้นะคะ แต่อันนี้เป็นอันนึงที่นุ้ยแนะนำเลยนะนุ้ยชอบมาก เดี๋ยวคงได้ใช้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะนุ้ยกำลังคิดอยู่ว่านุ้ยอยากจะมาแชร์สิ่งอื่นๆที่นุ้ยใช้แล้วชอบในปี 2023 ที่ไม่ใช่น้ำหอม ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองคอมเมนต์กันมาข้างล่างนะว่าสนใจไหมนุ้ยคิดว่านุ้ยอยากทำและอยากแชร์ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องแบบ เรื่องผมเรื่องผิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยรวมๆสิ่งที่ใช้แล้วชอบนะคะ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe อย่าลืมกดนะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าของนุ้ยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย